นี่นะคะพี่ปูให้ดูข้าวบาสมาตินะคะด้วยวิธีการหุงแบบพี่ปูก่อนนะคะว่ารูปร่างเขาเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้ได้มีโอกาสลิ้มลองนะคะข้าวหมกไก่จากข้าวบาสมาตินะคะไปทำกันเลยค่ะท่านผู้ชมคะพี่ปูเป็นคนไม่เคยกลัวนะคะในเรื่องอาหารนะคะแม้จะไม่เคยทานนะคะแต่ขอให้ได้ลองนะคะข้าวบาสมาติเนี่ยนะคะพี่ปูไม่เคยทานค่ะแต่ว่าข้าวหมกไก่เคยค่ะทีนี้ลูกชายพี่ปูนะคะเป็นคนชอบทานข้าวหมกไก่มากนะคะพี่ปูก็เลยสั่งซื้อนะคะข้าวบาสมาติเนี่ยนะคะออนไลน์มาค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะ เขาแถมผงข้าวหมกไก่มาด้วยนะคะแล้วก็บอกวิธีทำคร่าวๆนะคะพี่ปูก็ทำตามที่เขาบอกนะคะเขาให้ซาวข้าวประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วเขามีอัตราส่วนนะคะว่าข้าว1ถ้วยเนี่ยนะคะใช้น้ำ2ถ้วยนะคะวันนี้พี่ปูหุงข้าวหมด1กิโลเลยนะคะ พี่ปูก็กะข้าวตามปกติเหมือนที่พี่ปูเคยหุงนะคะเขาจะอยู่ใต้เลข8ประมาณเส้นนี้พี่ปูจำไว้นะคะแล้วเขาบอกให้เราแช่ข้าวเนี่ยนะคะอย่างน้อย18 ถึง 20 นาทีนะคะแต่พี่ปูไปดูคลิปบางที่เขาก็ให้แช่30 นาทีอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจนะคะ เราจะแช่ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วไปทำขั้นตอนอื่นค่ะ พี่ปูก็เอาหอมแดงมาหั่นนะคะแล้วก็ขิงนะคะที่บ้านพี่ปูมีเนี่ยนะคะในส่วนของเครื่องเทศพวกนี้นะคะต้องแล้วแต่ชอบเลยนะคะหอมมากหอมน้อยก็กะเอานะคะส่วนกระเทียมนะคะที่เขาจะให้เจียวเนี่ยนะคะก็ต้องมาสับรวมกันแต่กระเทียมสดพี่ปูหมดนะคะตอนนี้ในบ้านเหลือแค่กระเทียมที่พี่ปูเจียวไว้แล้วเดี๋ยวพี่ปูดัดแปลงเอาก็แล้วกันนะคะ ลูกพี่ปูเนี่ยนะคะทานผักได้นะคะแต่ว่าไม่ชอบทานอะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆนะคะพี่ปูก็จะหั่นให้เป็นฝอยนะคะทำตามใจคนที่บ้านนี่แหละค่ะ สัดส่วนจะแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะก็ขึ้นอยู่กับความพอดีด้วยนะคะเพราะว่าบางอย่างถ้าเยอะเกินไปมันก็ไม่เกิดความสมดุลนะคะ น้อยเกินไปมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปก็ไม่ได้ ใส่น้ำมันพืชที่ดีต่อสุขภาพของเราลงไปนะคะใครทานน้ำมันอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ พี่ปูก็จะเจียวนะคะ หอมกับขิงเนี่ยนะคะให้เหลืองนะคะซึ่งถ้ามีกระเทียมสับนะคะเขาก็จะเจียวไปด้วยกันนะคะแต่ว่าวันนี้ขอดัดแปลงนิดนึงนะคะกระเทียมสดที่บ้านหมดนะคะยังไม่ได้ออกไปตลาดเลยแต่มีกระเทียมที่เจียวไว้นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่พร้อมกันตอนที่สองอย่างนี้เริ่มเหลืองแล้วนะขิงกับหอมเจียวของพี่ปูเริ่มเหลืองแล้วนะคะพี่ปูจะใส่กระเทียมนะคะที่พี่ปู เจียวไว้นะคะนี่เป็นการดัดแปลงเมนูนะคะเพราะว่าถ้าทำตามเขาทั้งหมดนะคะกระเทียมสดไม่มีทำไงล่ะคะ นี่นะคะใส่ผงหมกไก่ที่เขาแถมมาลงไปเลยนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ พี่ปูพอแล้วนะ ไก่พี่ปูนะคะไม่ใช่ครึ่งตัวนะคะพี่ปูมี4น่องใหญ่ๆพี่ปูก็ใส่ตามนี้แหละ ถ้าไปใส่ครึ่งตัวแบบเขาไม่มีไก่ครึ่งตัวก็อดกินใช่ไหมคะดัดแปลงเอานะคะ พี่ปูก็ใส่น้ำลงไปนะคะให้ท่วมไก่นะคะ แล้วเราก็นำมาตั้งไฟนะคะ ทีนี้ให้ปรุงรสตามชอบนะคะพี่ปูใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะซึ่งตอนนี้เรายังชิมไม่ได้นะคะเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าอร่อยหรือยังก็ต้องรอไก่สุกก่อนสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะรสชาติไม่ได้เดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมนะคะ ใส่ในเบื้องต้นให้เป็นรสมือไปก่อนนะคะไก่ของเราจะได้ไม่จืดพี่ปูก็ลัดขั้นตอนเขาพอสมควรนะคะเขาให้มีเติมน้ำมันไปอีกแต่พี่ปูไม่เติมแล้วเพราะว่าความมันเนี่ยคงพอดีเลยนะคะแล้วพี่ปูใช้นมสดนะคะเติมขออนุญาตไม่ใช้นมข้นนะคะเพราะว่าพี่ปูไม่ชอบข้าวที่มีรสหวานนะคะพอใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวเวลาพี่ปูหุงนะคะความหวานของนมข้นจะทำให้ก้นหม้อของพี่ปูไหม้นะคะพี่ปูก็ใช้เป็นนมสดแทนกันแล้วกันนะคะ โอ้โหหอมทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ปกติก็ข้าวหมกไก่ก็กินอยู่นะคะก็ใช้ข้าวบ้านเรานี่แหละไอเราก็อยากจะลองข้าวแบบของเขาของจริงๆแท้ๆบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องลองซื้อมานะคะ เดือดแล้วนะคะชิมได้นะคะตำรวจไม่จับนะคะ พี่ปูจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ตัวข้าวของพี่ปูไม่หวานก็จริงนะคะแต่ว่าตอนทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มของพี่ปูจะหวานนะคะคือหวานเปรี้ยวเค็มแต่ก็มีหวานนำนะคะไม่ใช่น้ำจิ้มที่เป็นซีฟู้ดนะคะ เพราะว่าซีฟู้ดบ้านพี่ปูทานไม่หวานนะแต่อันนี้ก็จะต้องหวานหน่อยนะคะหลังจากที่พี่ปูเอา ผงนะคะไปต้มกับไก่นะคะพี่ปูไม่ได้เอาไปทั้งหมดนะคะอันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ปูนะพี่ปูจะเอาข้าวสารลงมาผัดนะคะ พอพี่ปูมีความเชื่อมั่นว่าการผัดเม็ดข้าวสารเนี่ยนะคะจะทำให้เม็ดข้าวสารรัดนะคะแล้วเวลาไปหุงไม่แฉะ คิดเองเออเองนะคะ ก็เราก็ใช้เทคนิคของการหุงข้าวมันไก่เข้ามาปะปนกับหุงข้าวหมกไก่นะคะว่ากันไปนะคะ สวยงามนะคะหอมกรุ่นนะคะหอมกรุ่นนะคะ พี่ปูก็ใส่น้ำลงไปนะคะให้เท่ากับพี่ปู กะก่อนนึ่งข้าวนะคะแล้วเราก็จะเอาข้าวไปนึ่งแล้วนะในส่วนของน้ำจิ้มพี่ปูก็มีพริกขี้หนูแท้กระเทียมนะคะแล้วก็รากผักชีนิดหน่อยนะคะมะนาวน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นสะระแหน่กับโหระพานะคะที่แม่ปลูกไว้พี่ปูก็ใส่รวมๆกันไปแหละนะคะ แหมน้ำเชื่อมก็จะหมดขวดแล้วนะคะพี่ปูก็กระแทกน้ำปลาใส่ไปในน้ำเชื่อมเนี่ยนะคะด้วยความงกนะคะเราก็ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะพี่ปูเติมน้ำเชื่อมไปอีกนิดนะคะที่ใช้น้ำเชื่อมเนี่ยเพราะมันสะดวกนะคะไม่ต้องรอน้ำตาลทรายละลายนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆในสูตรของพี่ปูโดยมีความหวานนำตาม ลักษณะน้ำจิ้มของข้าวหมกไก่นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อ คงความสดของผักที่พี่ปูปั่นไว้นะคะเพราะเขายังไม่พร้อมรับประทานกันนะคะในระหว่างที่พี่ปูทำน้ำจิ้มเสร็จนะคะข้าวก็เดือดนะคะแต่ยังไม่สุกนะคะข้าวยังไม่ดีดนะคะ ยังแช่ชานะคะในระหว่างนี้พี่ปูก็มาคนข้าวนะคะ แล้วพี่ปูก็เอาไก่นะคะที่พี่ปูต้มไว้นะคะโดยเอาขึ้นจากน้ำวางให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อให้น้ำในไก่เนี่ยตกมานะคะข้าวพี่ปูจะได้ไม่แฉะนะคะแล้วพี่ปูก็เรียงนะคะแล้วก็ปิดฝาค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะให้ดูเนื้อข้าวก่อนว่าการที่พี่ปูวางไก่ทีหลังแล้วข้าวไม่แฉะเกินไปนะคะ ในส่วนของข้าวนี่ถ้าชอบเหลืองกว่านี้นะคะก็อาจจะเพิ่มผงได้แต่พี่ปูว่ามันพอดีแล้วนะที่เขาบอก เอาไก่ออกไปแล้วนะคะเพื่อที่จะโชว์ข้าววันนี้เน้นการโชว์ข้าวนะคะเพราะว่าเพิ่งเคยทานเป็นครั้งแรกนะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวพี่ปูไปหาหอมเจียวกับน้ำจิ้มราดแล้วก็รับประทานดีกว่านะคะ